รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการสาระน่ารู้คู่สุขภาพนะคะ รายการที่นำเสนอเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ โดยคุณหมอและผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกๆคนนั่นเองค่ะ รายการของเราวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำพืชผักพื้นบ้านนะคะ ที่มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมากทีเดียวนะคะ ยืนยันด้วยงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ พืชผักที่ว่านี้ก็คือฟักข้าวค่ะ พูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดรเภสัชกรสุรพลณัฐการกิจกุล อาจารย์ประจำคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในงานวิจัยของทางคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เอง ได้ทำการวิจัยแล้วพบอะไรในฟักข้าวบ้างคะ
เราเห็นตั้งแต่เริ่มต้นคือว่าเป็นพืชพื้นถิ่น แล้วก็งานวิจัยเริ่มต้นจากประมาณ ห้า ปีที่แล้วนะครับ สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราพบว่ามันมีสารสำคัญที่เรารู้จักกันพอสมควรก็คือเรียกว่าไลโคปีนนะครับไลโคปีนเนี่ยได้ยินบ่อยๆ
ค่ะ
ก็อยู่ในมะเขือเทศ
อ
แต่ในืฟักข้าวเนี่ยจากผลที่เราเห็นเนี่ยสีแดงสดของมันที่เป็นเยื่อหุ้ม
ม
มันมีเนื้อของฟักข้าวที่เราเห็นเป็นเนื้อฟักข้าวนะครับ มีใยของไลโคปีนค่อนข้างจะปริมาณไลโคปีนสูงกว่าในมะเขือเทศประมาณ หกถึงสิบ
อืม
เท่าครับ
โอ้ หกถึงสิบ เท่าเลยนะคะซึ่งไลโคปีนนี่ก็จะเป็นสารสำคัญที่ช่วยในเรื่องของผิวพรรณ
ครับ ครับ คือไลโคปีนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ หรือเรียกว่า
ค่ะ
antioxidant และที่งานวิจัยที่ผ่านมามากมายก็คือว่ามันสามารถป้องกันเป็นมะเร็งป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมาก
อืม โอ
ในผู้ชายค้รับ
ค่ะ ได้ดี
ที่ได้ดีมากครับ
ค่ะ แล้วก็ตัวไลโคปีนก็อาจจะมีส่วนช่วยเสริมในเรื่องของความงามได้ด้วย
ครับที่ที่เรานำมาวิจัยเพิ่มเติมก็คือว่าหลังจากเดิมเรารู้จักมันในฐานะมันมีสารฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือสารสำคัญอีกตัวหนึ่งเรียกเบต้าแคโรทีน ตัวนี้เราเรียกโปรวิตามิน
อืม
เอ
ค่ะ
ซึ่งในหมู่บ้านที่ เขาเรียกว่าโภชนาการไม่ดีเนี่ยนะครับเราสามารถเป็นอาหารเสริมสุขภาพได้
ค่ะ อืม
แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือมันเป็นสารที่เรียกต้านอนุมูลอิสระได้ดีนะครับ
อืมให้
ตอนที่งานวิจัยเราเนี่ยนะครับ เราจะเน้นเรื่องการลดริ้วรอยครับ ซึ่งหลายๆคนเป็นห่วงว่าพออายุมากขึ้นก็จะมี
ค่ะ อืมโดยเฉพาะสุภาพสตรีนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นสิ่งที่สนใจมากทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็
แล้วก็ทดสอบในผู้ที่เป็นสตรีอายุตั้งแต่ สามสิบ สามสิบห้า สาม สี่สิบ ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เราลองเช็คดูเนี่ยก็ตั้งแต่ สามสิบห้า ขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างได้ผลดีมาก ภายในแค่ประมาณ ยี่สิบแปด วันหรือเดือนหนึ่ง ก็เริ่มจะมีความรู้สึกแล้วครับว่าผิวเริ่มดีขึ้นนุ่ม
อืม
แล้วก็ริ้วรอยเริ่มลดลง โดยใช้เครื่องตรวจวัด
ค่ะ
ขนาดของริ้วรอยจะลดลงครับ
ได้ได้ฟังอาจารย์พูดอย่างนี้หลายคนสนใจทีเดียวนะคะ
ครับ
ฟักข้าวเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง ถึงแม้ว่าจะเป็นพืชผักที่ปลูกอยู่หลังบ้าน แต่ให้คุณประโยชน์มากเลยนะคะ
ใช่ครับ
ในเรื่องของสุขภาพอย่างที่บอกนะคะว่ามีสารไลโคปีนค่อนข้างสูงนะคะ
ครับ ครับ
เป็นสารที่ช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ
ใช่ครับ
ป้องกันมะเร็ง
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็ยังมีส่วนช่วยเสริมในเรื่องของผิวพรรณต่างๆลดริ้วรอยด้วยนะคะ
ลดริ้วรอย ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณสุภาพสตรีนะคะ ทานฟักข้าวได้ทุกวัน
ก็ผมคิดว่าอันนี้เราสามารถทำเป็นอาหารเสริมสุขภาพได้เป็นประจำวันได้เลยครับ เพราะว่าเท่าที่เราได้งานวิจัยเราดูแล้วก็ไม่มีอันตรายนะครับ เพราะว่ามันเป็นอาหารธรรมชาติ
พูดถึงเรื่องของพืชผักพื้นบ้านบ้านเรามีเยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่าที่อยากจะให้ได้บริโภคกัน
ครับ
เพราะถือว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างยิ่งนะคะ ก็ไม่ควรจะมองข้ามนะคะ นั่นก็คือฟักข้าวก็จะเป็นอีกตัวตัวหนึ่งนะคะพืชผักชนิดหนึ่งที่อยากจะให้อยู่คู่กับทุกครัวเรือนด้วย
ใช่ครับ ซึ่งเป็นพืชท้องถิ่น
ค่ะ
เราสามารถปลูกเองได้ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็สามารถที่จะต่อยอดในทางอุตสาหกรรมในอนาคตสำหรับประเทศไทย คิดว่าเราก็จะลดการนำเข้าพืชที่มีราคาแพงๆจากต่างประเทศของเราเองก็มีคุณภาพแล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการเยอะมาก
อืม
เพราะงานวิจัยได้มีการตรวจสอบแล้วครับ
ค่ะ
ที่หลักๆเลยก็คือตัวไลโคปีน ซึ่งค่อนข้างสูงมาก ตัวที่สองก็คือเบต้าแคโรทีน
ค่ะ
ซึ่งก็จะเหมือนกับอยู่ในพวกพืชที่มีสีส้มแดงอย่างพวกแครอท
อืมค่ะ
หรือผลไม้ที่เรารับประทานที่มีสีส้มแดงต่างๆนะครับ
วิตามินอีก็ก็เยอะ
วิตามินอี ก็มีอยู่ในน้ำมันครับ
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญอันหนึ่งคือสารที่เป็นเขาเรียกว่า unsaturated fatty acid หรือเรียกกรดไขมันไม่อิ่มตัว ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะครับที่อาจารย์เอามาใช้สำหรับเป็นลดริ้วรอยเพราะมันให้ความชุ่มชื้นกับผิวเราได้ดี
อื ม ค่ะค่ะ
เหมือนกับเป็นเขาเรียกอาหารผิวครับ
อืม
ที่เราได้ยินบ่อยๆว่าโอเมก้าสาม
ค่ะ
โอเมก้าหก โอเมก้าเก้านะครับ ในฟักข้าวน้ำมันเองก็มี รวมถึงวิตามิน อี ซึ่งเป็นตัวทำให้ผิวนุ่ม
ค่ะ
ครับผิวอ่อนนุ่มครับ
ก็เยอะมากทีเดียวนะคะ ก็ท้ายนี้ให้อาจารย์ได้เชิญชวนกันนะคะสำหรับพืชผักสมุนไพรพื้นบ้านที่ไม่ควรมองข้ามในการดูแลสุขภาพค่ะ
ครับก็อยากจะแนะนำว่าพืชของเราซึ่งเป็นสุวรรณภูมิหรือเมืองทอง ซึ่งเรามองว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีดินแดนอุดมสมบูรณ์นะครับมีผักผลไม้ที่มีคุณค่าทางอาหาร หรือโภชนาการสูงมาก ผมอยากจะให้ลองดูรอบๆที่อยู่ในบริเวณบ้านของเรานะครับ อย่างเช่นตัวอย่างฟักข้าวที่นำมาเสนอครับ เป็นพืชธรรมชาติที่อยู่ริมรั้วเลยครับ เกาะริมรั้วครับ แล้วเราสามารถที่จะพัฒนาโดยใช้งานวิจัย ก็เป็นตัวตอบโจทย์ได้ครับว่าสิ่งที่เป็นคุณค่าทางอาหารจริงๆเนี่ยมีอยู่ในนี้จริงๆ นอกจากนี้แล้วยังเป็นการพัฒนาต่อยอดให้กับเกษตรกรสามารถที่จะเพิ่มผลผลิตทางด้านอุตสาหกรรมได้ เช่น เอาไปทำเป็นเครื่องดื่ม เอาไปทำเป็นส่วนผสมใน อาหาร
ค่ะ
และที่สำคัญคืออาจจะเป็นยาที่ป้องกันรักษาหรือโรคมะเร็งที่เราอาจจะมีปัญหากันเยอะนะครับและสุดท้ายก็คือความสวยความงามโดยเฉพาะปัจจุบันนี้มีผู้สูงอายุค่อนข้างเยอะก็เลยคิดว่าโอกาสทองนะครับที่เราอาจจะใช้สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนะครับมาช่วยทำให้เราชะลอความชราแล้วก็ลดริ้วรอยครับ
ค่ะ ค่ะ ความชรา ค่ะ
ก็ฝากเอาไว้ด้วยครับ
ค่ะผู้สูงอายุเยอะนะคะแต่ว่าอยากจะอ่อนวัย <laughs> ค่ะวันนี้เราก็ได้ความรู้นะคะมากมายทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องของพืชผักฟักข้าวสมุนไพรพื้นบ้านนะคะเมื่อคุณผู้ชมได้ทราบถึงคุณประโยชน์เหล่านี้แล้วนะคะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยการดื่มหรือว่ารับประทานหรือว่าบริโภคนะคะฟักข้าวพืชผักพื้นบ้านกันนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะรองศาสตราจารย์ดรเภสัชกรสุรพลณัฐการกิจกุลค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ประจำคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะรายการสุขภาพทราบแล้วเปลี่ยนหมดเวลาแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ